สวัสดีครับ มาเจอกับ Minecraft นะครับในใหม่ Game World นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการผจญภัยในวันที่2นะครับ หลังจากค่ำคืนแรกเราอัดคลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็ เอาชีวิตรอดในค่ำคืนแรกไปได้นะครับ คลิปนี้เราก็จะมา แกะจ๋า วิ่งหนีไปไกลมากเลยนะครับ แกะจ๋า จ้าเอ ใช้ดาบ ใช้สโตนซอสนะครับ ดาบหินฟันทีเดียว วิ่งหนีแล้วอีกทีหนึ่งตายนะครับ ทำไมต้องบอกเยอะใช่ไหม จริงๆจะบอกว่า <coughs> ฟันสองทีตายนะครับ แล้วยังไงต่อ ยังไงต่อ หลงทางนะครับ หาทางกลับบ้านไม่เจอนะครับ ฝนตกอีก โอ้ แม่เจ้า ทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ ทำอะไรดี ทำอะไรดี ปัญหาในตอนนี้ก็คือค่ำคืนนี้ ทุกๆค่ำคืนเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่มี ไอ้เจ้า เรียกว่าอะไร คบเพลิงนะครับ เราจะไปขุดหาจากไหนดีนะครับ เพราะว่าถ้ำนี้เราขุดไป ไกลมากแล้ว จนแสงส่องไม่ถึงเราก็ยัง หา โคบอลต์ไม่ใช่โคบอลต์สิ เรียกอะไรนะ ชาโคไม่เจอเลยนะครับ เราก็จะขุดพื้นอีก step หนึ่งแล้วกัน ก็ไม่รู้นะครับว่า charcoal มันจะอยู่ตรงไหน คือที่ลองเล่นก็คือมันขุดไปอีกนิดเดียวมันก็เจอนะครับ แต่อันนี้มันไม่เจอสักที เปลี่ยนแผนที่ก็หา ของยากง่ายต่างกันออกไปนะครับ แต่ก็ขุดลึกแล้วนะ ขุดลึกกว่านี้มันจะมืดนะ หาอะไรไม่เจอนะ นี่ครับ เพิ่งตอนเช้าเลยนะครับ แต่ว่า ขุดเข้าไปลึกกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ มืดมาก อ้าว pickaxe นะครับ เดี๋ยวคงต้องไปหา dungeon ลงนะครับ เพราะว่า เราไม่มี charcoal เลยนะครับ ไหนลองเผาดูซิจะเผาอะไรได้บ้าง อ๋อ เผาไม้ได้ charcoal นะครับ ทำไมเราไม่รู้มาก่อนนะครับ โอ้ย ไปหาตีมาตั้งเยอะ โอเคนะครับ เผาไม้ได้ charcoal เราไปตัดไม้กันดีกว่า ขวานล่ะขวาน ก็จะใช้ขวานนะครับ ตัดไม้นะครับ คราวนี้เราก็จะสามารถ ทำงานในถ้ำที่มืดๆได้แล้วนะครับ น้องๆบางคนอาจจะบอกว่า ใครเขาก็รู้กันนะครับ ว่าเผาไม้ได้ชาโค ทำไมพี่ถึงไม่รู้ คือพี่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ สำหรับ Minecraft นะครับ ยังมีสิ่งที่ไม่รู้อีกเยอะมากเลยนะครับ สำหรับ Minecraft นะครับ แต่ก็ เป็นการเล่นแบบคนที่ไม่รู้นะครับ ถ้าน้องๆมาดูแล้วต้องการแนะนำอะไรก็แนะนำได้นะครับ หรือถ้าจะมาบอกว่า ผมเล่นเก่งกว่า หนูเล่นเก่งกว่าก็ตามสบายนะครับ เพราะพี่ก็ เพิ่งเล่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้แข่งกับใครนะครับ เรามาเอาตัวรอดให้ได้ดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวพอเล่นเป็น เราก็จะมี การสร้างอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่ง ถ้าเล่นในโหมด Creative ก็ จะมีของมาให้สร้างเยอะมากนะครับ อ้าว ขวานแตกไปแล้วนะครับ ขวานอันใหม่ เมื่อกี้กำลังตีมันๆนะครับ กลายเป็นเอาไม้มาทุบซะงั้น ฟึบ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  มีเมล็ดพืชนะครับ ปลูกผักยังไม่เป็นเลยนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้เขาปลูกยังไงนะครับ น้องๆที่มาดูก็ อาจจะแนะนำกันได้นะครับ ว่าเขาปลูกกันยังไงนะครับ แต่ตอนนี้ขอไป เผาไม้ได้ชาโคก่อนนะครับ วิ่งขึ้นไปบนเตาทำไม นี่ โอเคนะครับ คราวนี้เราก็จะ มาสร้างไฟกันนะครับ create นี่ ตอนนี้มี 1 stick 1 charcoal นะครับ จะสร้างได้ 4 torch นะครับ torch ก็คือคบเพลิงนะครับ อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้ว คราวนี้เราก็จะ เอา torch มา สร้างแสงสว่างให้กับถ้ำของเรานะครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องหวังว่า จะสร้างเป็นบ้านหลังใหญ่อะไรเลยนะครับ เอาแค่ มีที่อยู่ได้ก็พอแล้วนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว ทอสหมดเรียบร้อย <coughs> นี่ ชาโค5ดูเหมือนว่าเราสร้างประตูได้แล้วนะครับ นี่ แล้วเราก็จะ ทุบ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  แล้วก็ใช้ หินนะครับ ชื่อว่า อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ก็ สร้างไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เราจะ เมื่อกี้เราสร้างประตูแล้วยัง ประตูแม่เจ้าสร้างประตูมา3อัน อะไรเยอะแยะปานนี้นะครับ ประตูวางไป ทำไมวางประตูไม่ได้ โอเค ได้ประตูแล้วนะครับ <coughs> ต่อมาก็ เปิดประตู อ้าว pickaxe หาย pickaxe ประตูป้า โอเคนะครับ ต่อไปเราจะไป สำรวจแผนที่นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตรงเกาะกลางน้ำนี่มีอะไรนะครับ เรามาสำรวจดู ไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับเกาะกลางน้ำเราก็จะ ตัดไม้ทำลายป่าซะ เป็นเกมที่ปลูกฝังการทำลายนะครับ ไม่ใช่ ล้อเล่น เริ่มมืดแล้วครับ เมื่อมันมืดอย่างนี้เราก็จะ ย้ายกลับไป บ้านเรานะครับ ซึ่งอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ หาบ้านไม่เจอ เดี๋ยวเราจะจุดไฟเอาไว้นะครับ เพื่อเป็นการ ส่องแสงสว่าง ให้กับหน้าบ้าน Create Torch นะครับ มีชาโค 5 อันนะครับ ก็สร้างทอร์ชขึ้นมาได้ เป็นจำนวน 20 อันนะครับ ไป ก่อนที่น้องเขียวตัวระเบิดมันจะมาระเบิดบ้านเรานะครับ เราจะรีบหลบไปอยู่ในบ้าน มันมาแล้ว ปิดประตู จบข่าว เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้แล้ว เมื่อกี้ถ้าใครเห็นนะครับ แวบๆ ไม่รู้ว่าเป็นซอมบี้หรืออะไรนะครับ คราวนี้ก็ pickaxe นะครับมา ขุดพื้นดินนะครับ เราจะทำเป็นชั้นใต้ดินลงไป บางทีก็ ดูไม่ออกนะครับว่าหินมันหน้าตา ต่างกันนะครับ ในช่วงเวลากลางคืนนะครับ เราก็จะมา ทำงานภายในบ้านนะครับ ยุคแรกๆของชีวิตมนุษย์ก็คือ ต้องเป็นมนุษย์ถ้ำนะครับ ก่อนที่จะมีอะไรสวยๆงามๆ ก็ไม่รู้ว่าที่ใหม่เกมเวิลด์ตัวนี้เราจะ สร้างโลก Minecraft ของเราได้ เยอะแยะมากมายแค่ไหนนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้วัตถุประสงค์ของ Minecraft เลยว่า มันต้องมีผ่านด่านมีอะไรหรือเปล่านะครับ เราก็จะ สร้างไปเรื่อยๆ ทุบๆๆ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 ๆนะครับ ทุบๆเข้าไป ถึงไหนแล้ว กลับไปดูสิ เราทุบอะไรลงไปนะครับ <coughs> พอลงมาตรงนี้ก็ลอง ทำเป็นแค่ประตูเข้าไปก็พอนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าไม่รู้จะทุบไปทำไมเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บันไดลงไปอีกนะครับ แต่ก่อนจะลงไปจะ เอาทอสแปะไว้อีกนะครับ ที่ ด้านบนของประตู แล้วคราวนี้ก็เป็นบันไดลงไปด้านล่าง pickaxe ทุบไปเลย ตึบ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  คือพอทุบลงไปในชั้นลึกๆนะครับ เราก็จะเริ่มเจอ ทรัพยากรที่ หลากหลายมากขึ้นนะครับ บังคับไม่ได้ บังคับไม่ได้นะครับ ไม่ใช่บังใครนะครับ อ๋อชอทุบเยอะเกินไปแล้ว อ๋อชออ๋อชอ ก็เอาเป็นว่าเราสามารถควบคุมนะครับ ค่ำคืนที่2ของ Minecraft ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า วัตถุประสงค์ต่อไปเราจะทำอะไรนี้ยังไม่รู้เลยนะครับ สงสัยต้องไปลอกการบ้านจากคลิปคนอื่นนะครับ ว่าค่ำคืนที่2เขาทำอะไรกันนะครับ แต่ว่า ก็คือเราสร้าง torch ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอะไรที่ ดีใจมากนะครับสำหรับ การเล่น Minecraft นะครับ เซอร์อยู่ตั้งนานนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมันดี อันนี้ก็ เริ่มมืดแล้วนะครับ เราก็เอาทอดวางปุ๊บ ปุ๊บ นี่ เราต้องวาง2มุมให้มันเสมอภาคนะครับ ถามว่าจำเป็นไหม ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่า เพื่อความสวยงามนะครับ มันจะต้องมีแบบ แสงไฟอยู่2ฝั่ง ถ้าเราขุดไปเรื่อยๆ เราจะเจออะไรนะครับ จากการขุดภูเขาครั้งนี้นะครับ สิ่งที่เจอก็คือ เอาเป็นชั้นดินนะครับ เราไม่ได้ต้องการ ขุดตรงนี้ เราต้องการขุดเป็นชั้นบันไดลงไป ไปเข้าไปขุดใกล้ๆ จะได้จิ้มได้ถูก อัชชา โชเช ขุดไปขุดมาเป็นชั้นดินอยู่ข้างล่างนะครับ หลังจากเราขุดดินมาเจอหิน เสร็จแล้วเราขุดหินไป <laughs> เราก็ไปเจอดินนะครับ เก็บของ เก็บของ ก็ขุดอีกนะครับ เล่นครั้งแรกไม่รู้แม้กระทั่งว่า จะทำลายก้อนหินพวกนี้ยังไงนะครับ พอคราวนี้ก็เกิดปัญหาว่า พอผ่านค่ำคืนแรกไปแล้วต่อไปเราจะทำภารกิจอะไรนะครับ น้องๆที่มาดูนะครับ เพื่อนๆที่มาดูก็ แนะนำได้นะครับว่าเราจะ <coughs> ทำอะไรต่อไปในตอนนี้ pickaxe เราแตกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ทุบกันไป ทีละนิดทีละนิดนะครับ ช้ามากนะครับ ถ้าเราไม่มี pickaxe แล้ว pickaxe ก็หมดไวมากนะครับ เอือสเอือสเอือสเอือ เอือ ไปสร้าง pickaxe ดีกว่า ดึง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  ดึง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  เช้าแล้วยัง เช้าแล้วยังยังไม่เช้าเลย อาชาไม่ใช่ ต้องอันนี้นะครับ สร้าง pickaxe สร้าง pickaxe เอา pickaxe หินนะครับ stone pickaxe สร้าง3อันไปเลย น้องๆสร้างทีละกี่อันกันครับ pickaxe ตัวนี้ ดูแล้วก็ช่วยมาแนะนำด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ลงไปลึกมาก เฮ้ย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  เราเจอ charcoal แล้วนะครับ นี่ โอ้เยอะมากนะครับตรงนี้ มันใช่ charcoal ไหมเนี่ย เหมือนมันจะบอกว่าตรงนี้เราควรจะสร้างเป็นห้องโถงอีกห้องนะครับ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราจะเริ่มขุด ให้มันเบี่ยงออกไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ้เบี่ยงไม่ได้แล้วเนื่องจาก มันมีหินประหลาดประหลาดเยอะมากเลย เราจำเป็นต้อง ทุบหมดเลยนะครับ กลายเป็นห้องโถงใหญ่แน่ อาชาชา และไอ้เขียวๆนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ใครที่รู้ก็ แวะเวียนมาบอกหน่อยนะครับว่าไอ้เขียวๆนี่มันคืออะไร โอ้ชาโคอยู่ตรงนี้ก็มี เป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบเลยนะครับสำหรับการที่แบบ เราจะทำอะไรให้มันสมมาตรสมมาตรแต่ว่าดันมาเจอ ทรัพยากรที่เราจำเป็นต้องขุดนะครับ มันก็จะทำให้ห้องเรา ที่เราขุดมันไม่สมมาตรนะครับ
T K K T
ขุดไปขุดไป
T
โชเชโชเช
T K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  T
ทำไมมันมีชั้นดินอยู่ใต้ขนาดนี้ เอาเป็นว่าต้องขุดอีกเยอะมากนะครับเพราะว่าเราเจอทรัพยากรที่ เราต้องการนะครับหินชาโคเพื่อมาทำทรอสนะครับ
T
ก็
K T T
เอาเป็นว่า คลิปนี้สำหรับ EP 2 นะครับค่ำคืนที่ 2 ของ Minecraft เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เดี๋ยว ใครที่รู้ว่าภารกิจต่อไปควรทำอะไรในโลก Minecraft นะครับก็ขอคำแนะนำด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ